ใครจะชอบใคร
เออ
อย่างน้อย
เสียงเป็นไร
มันต้องเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์
อันนี้ยศโจรนี่ไง
ไม่ใช่มารักพวกโจรฉันจะบอกให้รู้นะจ๊ะว่าพวกโจรน่ะกะโหลกหมาปัญญานิ่มสมองหมาปัญญาควาย ควาย
มาว่าควายไม่ถูกนะนี่ก็เรียนเหมือนกัน
นี่ หน้าตาสวยแล้วนิสัยแบบนี้เลย
ทำไม
เชื่อ
ก็นิสัยอย่างเงี้ย
แม่ดอกสโน
เข้ามาใกล้นะ
บานเช้า
พอดอกสะเดาบานตอนเย็นอย่ามาใกล้
ผู้หญิงอะไร หน้าทะเลน
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก็ทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน
ทำไม
ทั้งแบะทั้งสั้น เราจับไม่ลงเฮ้
เขางอเสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่มันดังเสาธง
โอ้โห แหม
รักวัน
คงนึกว่าสวยดังหง
ห้องมีห้องใจมาลงต้องตักสักวัน
แม่ดอกกระถินน้องกินละรวย
พอดอกพังพวยส่วนตายเลยนะเกี่ยวกับน้ำตาก็ตี
ยังมีคนมาไฟฝัน ละเมอทุกวันแอบรักฉันเข้าแล้วไง
คืนรักคนลวนเลพระเอกลิเกหลายใจ
ทำไม นี่ ปากเหมือนกันไกล
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโน บ้านนาหน้าตาเหมือนมวยคงนึกว่าสวยเด่น
อย่าไปว่าเย้านะพุทธเดาบานเย็น
ผู้หญิงจอมทะเลน
ผู้ชายจอมกวน ไม่ชอบ
เฮ้ยทำไมไม่ชอบอ่ะจ๊ะ
รังเกียจ
รังเกียจมากไหม
เกลียดขยง
รังเกียจมากเลยใช่ไหมโอ้โห
รังเกียจ อย่านะอย่า
โอ้โห รังเกียจมากไหมจ๊ะ
ไป
แหม
กูเหรอ
จริตเยอะเหลือเกิน
จริตอย่างเดียวพอยังมีหนักนะที่โดนตบ
อ๋อ
พูดไม่รู้เรื่องหรือไง
เอ้าฉันชอบเธอเลย
ไม่ชอบ
มาเร็ว มีหัวโจรแล้ว
ไอ้หน้าด้าน
แม่ดอกสโน บานเช้า
พอดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ
จะ
ผู้หญิงอะไรเฮ้ยหน้าทะเลน
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
ไม่มึงอีกนะหรือมึงจะต่อยกันเนี่ย
มองความสวยตลอดวัน
ทำไม
เห็นความก้าวกันเราลักไม่ลง
เขา เงาเสียเมื่อไหร่เพราะคนสูงใหญ่มันดังเสาทอง
นะ โอ้โห คงนึกว่าสวยดังหง
ห้องมีห้องใหญ่มาลองสักตักสักวัน
รักเกียรติ
แม่ดอกกระถินหอมกลิ่นละรวย
พอดอกความหวยสวนไอ้เลยนะเที่ยวก็น้ำตาก็ตี
คนดูยังมาไฟฝัน
มึงต่อยกันเลยไหมฮะ
ใครเขาบอก
ละเมอทุกวันแอบรักฉันเข้าแล้วไง
คืนรักคนลวนเลพระเอกลิเกหลายใจ
เหรอ ปากเหมือนกันไกล
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
เออ แม่สโน บานนาหน้าตาเหมือนมวยคงนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
เจ็บนะเว้ย
กูก็เจ็บเหมือนกันแหละ
โอ้โห
เฮ้อ
อีปากแบกหัวกลางตอนทะเล
มาพูดเรื่องจริง
ก็จะเถียงเท่าไหร่
มันไม่ได้ ไอ้โลตุ๊กแกจับคน
ทำไม
ปากดีปากดีนะ เฮ้อ
โอ๊ยเดี๋ยว
เอฟเฟกต์เมื่อกี้เอฟเฟกต์ เขามีคนกดซาวอยู่ข้างหลัง
เก่งแล้วใช่ไหม
เฮ้ยไอ้บอล
ใครอ่ะ
นี่ก็ได้นู่น
อ๋อเก่งแล้วเหรอ
มึงเมาอะไรปะเนี่ย
ไอ้โรคจิต
เดี๋ยวคอยดูผลงานนะ
ไอ้โรคจิต
อะไรวะ พูดอะไร
ว่าไหมวะ
เดี๋ยวดูพี่ไอ้น้องเดี๋ยวดู
มึงกลับไปทะเลาะที่บ้านก่อนไหม